นิทานลุงเต่าวันนี้ขอเสนอคุณค่าของเป็ด ในป่าแห่งหนึ่งมีสระน้ำใสอยู่กลางป่า และริมสระนั้นเองมีเจ้าเป็ดตัวหนึ่งอาศัยอยู่ มันเป็นเป็ดตัวอ้วนปุ๊กลุก ขนฟูสีขาวสะอาด วันๆมันชอบเดินเล่นริมสระ ว่ายน้ำเล่น และบางครั้งก็บินขึ้นไปเกาะตามกิ่งไม้เตี้ยๆ แต่ช่วงนี้มันกลับรู้สึกเศร้า ทำไมเราวิ่งไม่เร็วเท่ากระต่ายนะ มันบ่น ว่ายน้ำก็ไม่เร็วเท่าปลา บินก็ไม่ได้ไกลเหมือนนก เจ้าเป็ดนั่งมองเงาตัวเองในน้ำ ดวงตาหม่นเศร้า และหัวใจของมันรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรเลย ขณะที่เจ้าเป็ดเดินเหงาๆอยู่ริมสระ จู่ๆ เจ้ากระต่ายสีเทาก็กระโดดพรวดผ่านไปอย่างรวดเร็ว วู้ฮู้ วิ่งเร็วที่สุดในป่าเลย กระต่ายตะโกนอย่างร่าเริง เจ้าเป็ดหันมองตาม มันถอนหายใจ กระต่ายวิ่งเร็วจริงๆ ดูสิ แค่พริบตาเดียวก็หายไปแล้ว มันก้มหน้าลงอีกครั้ง ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองช่างช้าเหลือเกิน แต่พอมันหันกลับไปทางสระน้ำ ก็เห็นเจ้ากระต่ายยืนหอบอยู่ริมตลิ่ง มองน้ำด้วยความลังเล อยากว่ายน้ำข้ามไปเล่นฝั่งนู้นจัง แต่เราว่ายน้ำไม่เป็น กระต่ายพึมพำเบาๆ เจ้าเป็ดค่อยๆเดินลงสระน้ำ ว่ายน้ำอย่างสบายใจ น้ำเย็นสดชื่น และการว่ายน้ำ และการว่ายน้ำก็เป็นสิ่งที่มันทำได้ดีเสมอ แม้จะไม่เร็วเท่าปลา แต่มันก็สามารถพาตัวเองไปได้ทุกที่ในสระอย่างคล่องแคล่ว เจ้ากระต่ายยืนมองอย่างทึ่ง ว้าว เป็ดว่ายน้ำได้ดีจังเลย ฉันแค่มองน้ำก็กลัวจะจมแล้ว เป็ดยิ้มน้อยๆ มันไม่คิดว่าเจ้ากระต่ายจะชื่นชมมันแบบนั้น ก็ฉันคุ้นเคยกับน้ำมาตั้งแต่เกิดน่ะ เป็ดตอบเบาๆ พลางเริ่มรู้สึกอบอุ่นในใจเล็กน้อย ขณะว่ายน้ำอยู่กลางสระ เจ้าปลาตัวหนึ่งก็โผล่หัวขึ้นมาทัก อรุณสวัสดิ์เป็ด วันนี้เธอดูมีความสุขนะ ก็นิดหน่อยนะ ฉันแค่คิดเรื่องของตัวเองนิดหน่อย เป็ดตอบ ฉันว่ายน้ำได้ แต่ก็ไม่เร็วเท่าเธอ ปลาหัวเราะ เธอว่ายน้ำได้ แถมยังเดินบนบกและบินได้อีก เธอเก่งกว่าฉันตั้งเยอะ ฉันอยู่ในน้ำได้ แต่แค่โผล่หัวขึ้นมาแบบนี้ก็เหนื่อยแล้ว ถ้าต้องเดินบนบกฉันคงตายแน่ๆ เป็ดนิ่งไปชั่วครู่ มันเริ่มฉุกคิดขึ้น จริงสิ ฉันทำได้หลายอย่างเลยนี่นา จากฟากฟ้า เจ้านกตัวหนึ่งบินโฉบลงมาอย่างสง่างาม เฮ้ เป็ด วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ใช่ แต่นายบินได้ไกลจัง ฉันบินได้แค่ใกล้ๆเอง เป็ดพูดพลางเงยหน้ามอง นกยิ้ม แต่เธอลงน้ำได้ ฉันน่ะแค่ปีกเปียกนิดเดียวก็บินไม่ขึ้นแล้ว แถมว่ายน้ำก็ไม่ได้เลย ถ้าตกน้ำคงลำบากมาก เป็ดหัวเราะเล็กๆ เริ่มรู้สึกอบอุ่นขึ้นมา มันเริ่มเห็นว่าแม้ตัวเองจะไม่เก่งที่สุดในด้านใด แต่สิ่งที่มันทำได้กลับพิเศษไม่แพ้ใคร ยามเย็น แสงแดดส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกาย เจ้าเป็ดนั่งอยู่ริมสระ มองท้องฟ้าสีทองกับเงาน้ำเบื้องหน้า มันนึกถึงคำพูดของกระต่าย ปลา และนก แล้วยิ้มออกมาอย่างภาคภูมิใจ ฉันอาจไม่เร็วเหมือนกระต่าย ไม่ว่ายคล่องเท่าปลา หรือบินสูงเหมือนนก แต่ฉันทำได้หลายอย่าง ทั้งเดิน ว่ายน้ำ และบินได้นิดหน่อย นั่นแหละคือสิ่งที่พิเศษของฉัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ้าเป็ดไม่เคยน้อยใจตัวเองอีกเลย มันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขอแค่เราเป็นตัวของเราเอง และเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว